สวัสดีจ้า มามา ปอกทุเรียนกันจ้า วันนี้ลุงไม่อยู่ ลุงไม่อยู่ ป้าจะกินทุเรียน ขอแง้มเบิ่งก่อนเนาะว่าแล้ว <coughs> ว่าแล้วสุกย่างได้ทีบ่ โอ้ยเปลือกหนาอีกแล้ว รอบนี้ เราคิดว่าเราจะได้เปลือกบางสักวัน เราก็ยังไม่ได้เปลือกบางเลย ทุเรียนไหม มีดทุเรียนต่างหากจ้ะมีสองมีด <laughs> มีดไทยแลนด์เด้อนี่ มีดไทยแลนด์ โอ้ย ขี้มูก คันจมูก มื้อนี้แดดดีดีจ้ะ แดดดีมากเลย เจ้าน้อยสิไปเฮ็ดสวน กินบักทุเรียนแล้วก่อนสิไปเฮ็ดสวน มีไผเข้ามาไป ไม่มีเลย โอ้ย ไปใส่หมดเนาะคน ใครอยากกินทุเรียนมานำเด้อ มานำไปเอเด้อ มีไหมใครอยากกินทุเรียน สวัสดีจ้า ป้าทุเรียนงามงาม แหกจะแหก เอาเนาะ ได้ปะนี่ มาเด้อมากินทุเรียนนำกัน โอ้ยเนื้อพอดีเลยพี่น้อง พี่น้องแมว <laughs> พี่ธัญญา สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี มาเด้อ มาเด้อ ทุเรียนเดนมาร์กจ้า ปลูกแล้วเอาไหนไปปลูก <laughs> สิได้กินว่าเอาไหนไปปลูกแล้ว มื้อนี้สิพาไปเบิง เอาไหนไปปลูกแล้วอยู่ในสวนตอนนี้ แหกจะแหก เอาเนาะ โอ้ย ภูงามงาม ป๊อดเนื้อพอดีเลยจ้า อุ้ยเนาะ หวงใส่พร้อม มึงเนี่ย พอดีจ้ะ <laughs> สารนะสารข้ามหอน คุยธุระแล้วแล้วก็เลยพอดีได้บักทุเรียนมาแตะพุ่นละอย่าออกก็เลยมาปอกทุเรียนกิน หาแกะกินตามันก่อน กินอันนี้ก่อน มันแพง ห้ามทิ้งเนาะจ้ะเนาะ ห้ามทิ้ง โอ้ย ทิ้งบ่ลง ของแพง หวานหวานค่ะ กำลังพอดีเลยไหม กำลังแบบหวงใส่น้อยๆ หวงใส่ ทุเรียนก็จะมีอาการหวงไส้ น่าอย่าออกกินทุเรียน กินเป็นบ่ <laughs> ถามผู้บ่กินล่ะ ผู้กินบ่อยากถาม เห็นบ่ ผู้กินบ่อยากถามเพราะว่าย่านเพิ่นกินน้ำ โอ้ยพุ่น งามคักพี่น้อง แมว กำลังหวงใส่เลยพอดีเลยจ้ะ ทุเรียนอ่ะสุดยอดมากเลยอ่ะ รับงานเพิ่ม เพื่อบักทุเรียนสองหน่วยนี่เด้อจ้ะ เฮ็ดงานเดือนนี้บ่มีบ่ต้องซื้อบักฮุ่งกินเด้อจ้ะ กินแต่บักทุเรียนก็พอแล้ว กินให้มันเศร้าอยากเลย กินคักๆป๊าดพุ่นน่ะ เห็นบ่ เอิ้นกินอย่างอื่นซะ <laughs> อย่างอื่นก็ย่านกินน้ำเนาะรู้อยู่ว่าบ่กินหยังก็เลยเอิ้น กินตามันก่อนจ้ะ กินตาก่อน นิดเดียวก็หามจงเด้อจ้ะมันแพง <laughs> เล่มกินให้หมด <laughs> นิดเดียวก็หามจง เบิ้งนี่ งามคัก เห็นบ่อยู่ในกล่องนี่หมักลำไย <laughs> ลำไยกระป๋อง ซื้อมา เห็นบ่ป๊อด มากินน้ำกัน มาเด้อมาเด้อ <laughs> ฮิว พุ่น ยังอีกยังอีกผู้หนึ่ง เห็นไหม สวยงามมาก เห็นบ่พี่น้อง มากินน้ำกัน ขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อลงไปอีกหน่วยหนึ่งก่อน จ้า หน่วยที่สองอยู่นี่ หน่วยที่สองอยู่นี่ เก็บเปลือกมันลงใส่กล่องโฟมเสียไปปลูกผัก นี่หน่วยที่สอง อันนี้ปอกแล้ว ปอกแล้ว เดี๋ยวไปเห็นเนาะ ตำตำ <laughs> อันนี้ลำไย อันนี้อาหารแมวบ่เกี่ยวกับคน อันนี้ลำไย เดี๋ยวเด้อ มา ปอกต่อ อันนี้ไปทั้งหลังเดี๋ยวบ่ ไว้ทั้งหลังเนาะ อันนี้บ่มีแนวจับเลยนี่ โอ้ย นี่พอดีกินแล้ว อันนี้เปลือกบาง โอ้ยเนาะ เปลือกบางมากเลย โอ้ยทอกันแหละ ความหนาของเปลือกก็บ่หนาปานใดพอดี ไม่ถือว่าหนามาก อันนี้ก็งามจ้ะ โอ้ยเนาะ พี่น้อง พี่น้องแมว มากินน้ำกันเด้อบักทุเรียน สดสดเลยจ้า สดสดจากจันบุย จันทบุรีฮีเพราะเป็นระยองฮีนะ จันทบุรีฮี อ้าว มือเตะไปซื่อๆนี่แหละขั้นเขียวเจ้าของ โอ้ยเนาะ ปาดหนาขนาด หนามากเลยบ่บาด <laughs> ไม่มีแป้วเลยไม่บาด พุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ พอดี เห็นไหมคะ เบิ่งเอาหนาเขาก็ หนาเขาก็ <laughs> มากินทุเรียนจ้า กินจนหนาบานแล้วเด้อ ใกล้พร้อมแล้ว เขาบอกว่ากินทุเรียนลดความอ้วนใช่ไหม กินทุเรียนลดความอ้วน มาเด้อผู้ใดน่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เรียก พูน่ะ งามคัก ข้อยอยากกินฮอดอัน อันนั้นมันผุนเปียกมัน <laughs> กินผลไม้มีประโยชน์ต้องกินเปลือกด้วย เห็นปะ ได้ยินว่าหยอกินผลไม้มีประโยชน์ต้องกินเปลือกด้วย กินไปตะบักพร้าวเพีย เปลือกบักพร้าวมีประโยชน์ พุ่น อันนี้ก็หามจงจ้า นี่จังสี่เห็นบ่หามจง นี่แหนงมันนี่หามจง กินให้หมด ตาม เก็บกินให้หมดมันแพงจ้ะ ของมันแพงพี่น้องเอ๋ย เตะลงล่างจ้ะ เปลือกมัน อืมจังสี่ อืม อืม หวานหวานเลย โอ้ยหวาน หวานคักหวานเนี่ย กินบ่ถึกเลยสองหน่วยหน่วยนี่แข็ง หน่วยนี่แข็งซ้ำย่ายมากเลย แข็งมาก แต่หน่วยนี่พอดี พอดีพอดี ไอ้อ้น <laughs> มาไอ้อ้นกิน หมัก ทุเรียนน้ำกัน เสียวในมันไปปลูก นี่แหละแนวเสียวในไปปลูก อืม ลำไย มาเร็วๆ แพงแพงอย่าถ่ายถามว่าจักจักบาทเด้อ อยากกิน <laughs> ดูดหอดในมัน อยากกินต้องได้กิน แซ่บมากผู้ใดบ่แซ่บก็เรื่องของมูเจ้า <laughs> อืม ต้มเส้นข้าวปุ้น เดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวปุ้นโชว์นะจ๊ะ วันนี้ลุงไม่อยู่นะบ้านเป็นของเราคนเดียว อันนี้กรอบ อืม กดมาลง <laughs> เจโอ เอาทุเรียนมาส่งเดนมาร์กเนี่ยเอาหาตัน เจโอห้าตัน <laughs> ส่งทุเรียนเลยเดนมาร์กจ้ะห้าตันนะ เดี๋ยวเอไปรอรับที่ท่าเรือ น้องเชียนมามาเลิฟสองขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม <laughs> เมื่อวานเมื่อวานมีคลิปลงเมื่อคืนเนาะ เอาคลิปเก่ามาลงเมื่อวานไปทำงาน อืม มื้อนี้จะยี่สิบนาทีกับพ่อ ไลฟ์สดไปกลัวเพื่อนลืม ย่านเพื่อนบ่คิดพ้อเฮา ข่อยยังเฮ็ดคลิปอยู่เด้อ <laughs> ข่อยยังบ่ทันได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว น้องลงงานก่อนครับผม มีความสุขกับการทำงานเด้อ น้องเชียนขอบคุณมาก รอคลิปใหม่อยู่เด้อน้องเชียน บ่เห็นเด้บ่เห็นเพิ่นลงคลิปใหม่ อืม มาหากินอ่างหมู่ หืม อืม โอ้ย ใหญ่โพด ในเพิ่นใหญ่สงสัยอันนี้ได้ปลูกแท้ อือหือ ได้หนึ่งในแล้วนะในตรงๆเนี่ย แม่โรดเจ้าเป็นไดแม่โรดเจ้า ข่อยก็สิตายแล้ว ให้ข่อยอ้วนตายโลดแม่โรด <laughs> อดบ่ได้อีหลี อ้วนเด้อ <laughs> ห้ามบ่อยู่แล้วยายเอ้ยมันมาไกลเกินกลับแล้ว ย่านจ่อย ย่านจ่อยเลยหาแนวมากิน กินอ่างหมูไปจักหน่อยก็สิหนีเด้บัดตาที่นี่เข้าสวนก่อน ข่อยบ่ได้ไปหาเจ้าเลยแม่รถเป็นใดแน่เนาะ คิดฮอดอยู่เด้อ สิไปสิไปหยอกอยู่หรือสิไปกวนหน้าฮ้าน ข่อยอยากได้ในมาปลูกซื้อดอกยายข่อยก็เลยลงทุนซื้อมากินน่ะนะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปซื้อยาทิฟฟี่อยู่ สิไปซื้อยาเอ่อ ยาแก้ไข แก้ไขแก้ไอเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาได้ยาย อืมข่อยได้แนวปลูกด้วยนี่เห็นไหม เอาดีใจน้ำเด้อได้หนังขายยาแล้วนะ <laughs> โอ้ยได้แนวมาปลูกรู้บ่ลงทุนไปเท่าใดนี่สิเอาในมันเด้เนี่ย เจอในบักทุเรียนเด้พี่น้อง นี่คือเหตุผลที่ซื้อทุเรียนมากินคือสิเอาในมันไปปลูก ที่ปลูกไว้แล้วมันทันได้ปงคิดว่ามันสิบ่ทันได้ปงดอกแล้วก็คิดว่ามัน มันอาจจะบ่ขึ้น ต้องซื้อมาอีกเพื่อ <laughs> เพื่อที่จะเอา <laughs> เพื่อที่จะเอาในนี่ไปปลูกต้องเข้าใจตรงกันเข้าใจให้ตรงกันว่า เหตุผลที่สั่งทุเรียนเป็นลูกมา เพราะว่ามักหม้องนี้คือว่าเฮาแกะเองน่ะเนื้อเฮาสิเห็นว่า ถ้าเขาแกะมาให้มันสิออกเหงื่อไหมจ้ะมันสิออกเหงื่อ มันออกเหงื่อแล้วบัดนี้ห่างเที่ยมันก็ออกเปรี้ยวโชคดีก็ได้แซ่บโชคร้ายก็คือเจอเปรี้ยวเจอหยังไปแต่ว่าโอกาสของการที่ซื้อเป็นหน่วยมานี่มัน มันถ้าเฮาได้หน่วยบ่ทันได้สุกเฮาก็บ่มได้จั่งซี้นะเพราะว่าเอกก็เคยขายผลไม้มาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เก่งเดะเพราะว่าซื้อซื้อที่เขาเจ้าอั่นบ่มมาแล้วเนาะ ซื้อที่เขาเจ้าบ่มมาแล้วซั้นดอกเฮาเอามาเอามาเอามาปอกขายน่ะนะ อาชีพเก่าคือแม่ค้าขายผลไม้ นี่ล่ะจ้าบ่อยู่โดนเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสิไปสวนต่อ เดี๋ยวสิไปยาแม่รถเด้อแม่รถเด้อโบ้ยสิไปซื้อยาเด้อบัดตาที่นี่สิไปหาเลาะซื้อยา ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป็นนำเด้อจ้าอย่าลืม ซับสไครบ์นำเด้อจ้าถ้าชมคลิปนี้แล้วมีความสุขหรือว่าชอบคลิปนี้ก็ ให้กำลังใจ ให้หัวใจสิบดวงก็ได้จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า